สู่ภารกิจการขยับขยายร้านสไตล์วินเทจกับร้านของลอเรนโอเคครับ กลับมาอยู่กับ MJ กันต่อนะครับ กับภารกิจขยับขยายร้าน คือตอนนี้ผมได้ค่าชื่อเสียงของผมอ่ะ 97% แล้วครับสำหรับร้านของลอเรนเขาแล้วก็ดาวใกล้ๆ 4 ดาวแล้ว ส่วนรีวิวต่างๆเนี้ยมันจะค้ากันไปแหละครับ เพราะตอนนี้ผมเริ่มปรับเมนูของผมอ่ะให้หลัก 10 ขึ้นไปเลยปะ10 ยูโรขึ้นไป จะไม่มีราคาต่ำกว่า 10 ยูโรเลย แล้วก็จะมีเมนูใหม่เข้ามาอีก2เมนู ก็คือเบอร์เกอร์ครับ เอาใจสายเนื้อ แล้วก็ไอตัวนี้ซุปพี ก็คือเหมือนกับว่าเป็นซุปโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีทำเนี่ย ก็คือเอาพวกนี้มาต้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาทำผักสลัดเพิ่มเติม เพิ่มรสชาติ เราก็จะได้เมนูใหม่เพิ่มเข้ามานะ ก็คือ 2 เมนูตัวนี้ครับ ที่ผมทำเพิ่มเข้ามา ส่วนเรื่องการเงินเนี่ย การเงินผมยังมีปัญหาอยู่อ่ะ ยังไม่สามารถที่จะทำค่า overall ถึง 500 ได้ครับ เพราะผมรู้สึกว่าโต๊ะเราอ่ะมันน้อยไปหน่อยครับ ผมก็ว่าจะมาขยับขยายร้านใน part เนี้ยน่าจะดีเนาะทำโต๊ะ รองรับแขกเยอะๆ แล้วก็การรับพนักงานครับ ผมไปดูจาก part ที่แล้วมานี่ไง มันมีอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เราสามารถจ้างพนักงานตรงนี้ได้ครับ แล้วก็สามารถตั้งหมวดหมู่ของชุดยูนิฟอร์มเราได้ อันนี้ผมตั้งไปประมาณนี้นะ นี่มี 2 แบบ ก็คือพนักงานครัว กับพนักงานต้อนรับ จะเน้นสีขาวเลยครับสำหรับร้านของเรานะ เพราะฉะนั้นไป เราไปเริ่มเหมือนกับว่าปรับปรุงร้านเป็นสไตล์วินเทจก่อนดีกว่า ผมต้องการจะเก็บเงินตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ เมื่อวานผมได้ไปเท่าไหร่เนี่ย น่าจะประมาณ 200 มั้งถ้าจำไม่ผิดอะ ได้ไม่ค่อยเยอะครับเมื่อวานไง ไปครับ เริ่มตกแต่งร้านกันดีกว่า เอาแบบเป็นสไตล์วินเทจกัน แล้วก็ร้านของผมดู รองรับใหญ่ๆเลยครับ แต่ผมจะเพิ่มเตาไปอย่างละ2ครับ อันไหนที่ต้องการอ่ะ ผมจะเพิ่มไปอีก2 แล้วก็ได้รับพนักงานเข้ามาอีก คนหนึ่งครับ พนักงานครัว1คน พนักงานต้อนรับยังไม่รับ แล้วเราดูกันก่อนนะ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ไปครับ เริ่มตกแต่งร้านสไตล์วินเทจกันดีกว่า จัดไว้ เน้นความเก่า เน้นความเก่า พูดเลย โอเค เรียบร้อยครับ ผมว่าได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเงินเราโหดูดิ ใช้ไปต้อง 2,000 อย่างเยอะเลยอะคือตอนนี้ห้องครัวเราเห็นปะมันดูโล่งครับ ผมอยากให้มันแบบดูสว่างสดใสไง เราจะได้เหมือนกับว่าดูแลพนักงานในครัวดีๆครับ ว่าเขาขาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยทำครัวอย่างเงี้ย ให้มันสว่างเข้าไว้ไง แล้วก็เพิ่มเหมือนกับว่าเตาแต่ละเตาแต่ละอย่างไป เพิ่มอีกอย่างละหนึ่งครับ เขาจะได้ทำงานทัน แล้วก็ข้างนอกก็เป็นไง วินเทจเคิร์ด อย่างเจ๋ง เป็นโต๊ะเหมือนนี่เนาะร้านฟาสต์ฟู้ดอ่ะ มันไม่มีกระจกครับ เราไม่สามารถลงกระจกได้เนาะ มันต้องทำแบบใหญ่กว่านี้ไง อันนี้ผมมีเงินแค่ทำแค่เนี้ย ก็ถือว่าใหญ่แล้วครับสำหรับเงินประมาณ 2,000 นะ ก็ได้ประมาณนี้สำหรับร้านใหม่ของผม ใหญ่โตมากขึ้น แล้วก็มีทางออก 2 ทาง อันนี้ก็คือ one way ลูกค้าสามารถเดินออกทางนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า สำหรับเอาไว้ต่อคิวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นทางตรงนี้ แล้วก็คอยก็อยู่ทางนี้ ขอจะสามารถรอแถบตรงนี้แหละครับข้างหน้าร้านได้อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องหน้าร้านอ่ะเดี๋ยวค่อยมานั่งตกแต่งกันครับผมอยากรู้ว่าครัวเราอ่ะมัน perfect หรือเปล่าในการทำงานโอเคไป ก่อนจะเริ่มวันใหม่เดี๋ยวผมขอรับคนครัวเข้ามาอีกคนนึงเอาคนที่เขาแบบว่า เดี๋ยวอันนี้ให้ลอเรนผมจัดการก็ได้มั้งในการดูแลหั่นผักอ่ะเพราะเขาไม่ชอบการหั่นผัก ก็จ้างเขามาชึบ แล้วเราก็จัดหมวดของเขา ให้เขาอยู่ในหมวด พนักงานครัว อันนี้ผมตั้งไอ้นี่ไว้ไง เหมือนกับว่าเป็นแถบของยูนิฟอร์มครับ แล้วก็ได้พนักงานคนใหม่เป็นเคที่เข้ามาครับ อีกหนึ่งคนก็เป็นคนครัวทั้งหมด3และคนเสิร์ฟอ่ะผมว่ายังทันอยู่ครับยังได้อยู่นะ โอเคไป เริ่มสตาร์ทวันใหม่เก็บเงินยาวๆไปครับดูว่าถ้าผมเพิ่มโต๊ะไปขนาดนี้แล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเก็บสักแบบ 30,000 นะเนาะค่อยขยายให้มันเต็มเป็นร้านใหญ่ไปเลยอ่ะ แล้วก็ฝั่งครัวฝั่งพนักงานออกไปเดินเล่นเลยข้างนอกตรงนู้นนะจัดไปสตาร์ทวันใหม่กันครับว่าเป็นยังไง เริ่มจัดการวันใหม่เดี๋ยวผม stop ก่อนผมต้องเริ่มไอ้นี่ก่อนครับ จัดการพนักงานต่างๆก่อนไงให้เขาดูแลในโซนต่างๆเพราะเดี๋ยวไอ้ลูกค้ามันมามันจะไม่ทันครับ คนครัวก็คืออยู่ในครัวเลยแม่ครัวต้องเยอะๆเนาะร้านอาหารน่ะ พนักงานเสิร์ฟไม่ต้องแบบโอ้โหเดินกันแน่นขนาดนั้นหรอกมั้งผมว่า2คนหรือ3คนน่ะกำลังดีละ เราไปเน้นแบบไปอัดพนักงานครัวอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆน่าจะดีลอเรนก็ชอบนี่ ให้ลอเรนมาทำก็ได้ ลอเรนเป็นหัวหน้างาน อ่ะคิสซี่ชอบ ต้องช่วยๆกันครับ แล้วก็แถบตรงนี้ ผมว่าแถบตรงนี้ให้พนักงานใหม่ดีกว่าเนาะน่าจะดีอะ แคสตี้เนี่ยพนักงานใหม่เราอ่ะแคสตี้ให้เขาดูแลฝั่งนี้ครับ เชฟเอาลอเรนออก แคสซี่ เชฟชื่อคล้ายๆกันเลย2คนนี้ แคสซี่ อ่ะ แคสตี้ก็อยู่ครัวฝั่งนี้ครับจะได้ไม่งงนะ โอเค ทำหน้าที่แยกกันน่าจะดีครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของลอเรนป่ะลอเรนทั้งหมด2แล้วนี้ก็3อะไรเงี้ยสลับกันโอเคมาลอเรน อันนี้ต้องช่วยๆกันครับ มาเดี๋ยวพนักงานไม่ได้ทำงานกันไงไม่ใช่อะไร โอเคเคสตี้ แคสตี้จะเป็นเหมือนกับผู้ช่วยกุ๊ก ทำนองนี้ครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็คือ3คนเลยช่วยกัน เขาน่าจะเดินไม่ติดกันนะ ถ้าใครไม่ทันก็คือมาคอยช่วยกันครับ ไม่เป็นไรไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ต้องช่วยกันแล้วพวกหนูอะ เรียบร้อย เราก็จัดงานเรียบร้อยสำหรับงานครัวของเรา ข้างหลังจะหนักหน่อยครับ เป็นเหมือนกับแม่ครัวคนใหม่ของเราเขาก็จะทำงานข้างหลังนี้แถบเดียวปะคอยดูแลการต้มการนึ่งอะไรอบอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนนะ ไปเรียบร้อย เปิดร้านเก็บเงิน แล้วพนักงานเห็นป่ะพนักงานของผมดู แต่งตัวยูนิฟอร์มขาวอะไรน่ารักโคตรแต่ละคน ร้านมันใหญ่ไปป่ะพวกนาย คอร์ดมันเยอะแล้วครับเพราะว่าค่ายตรงนี้ผมเยอะแล้วไงเอเวอเรสผมมา97อะรับรองคอร์ดเยอะแน่นอน ถ้าวันไหนแบบมี rush hour นะโอ้โหโคตรโหดอะ คนมันจะแบบแน่นเลยแล้วก็คอร์ดผมอะน่าจะไปทางนู้นนะน่าจะไปทางนี้ครับคอร์ดอะ แล้วเป็นไงพวกนายร้านใหม่ สวยหรูไหม นี่ไงเรื่องพนักงานจริงกันเต็มครัวเลย โอเคมาเริ่มจัดการแล้วทำไมมันมีตรงนั้นมันมีไอ้นั่นด้วย เศษขยะอ๋อผมลืมไปนั่น ทำ clear area โอเคเดี๋ยวนะขอจัดการนี้ก่อน ขยาย เราจะได้ทำความสะอาดกันครับแล้วก็ห้องน้ำ เชบ เพิ่มไป create เชบ ให้2คนเข้ามา ผมจะได้ดูง่ายไงปะครับพนักงานเสิร์ฟอะ พนักงานเสิร์ฟเขาจะใส่หมวกปีกกว้างไงพนักงานครัวก็คือแบบ สำหรับครัวปกติอะไรอย่างเงี้ยจะได้ดูง่ายๆครับไม่ใช่อะไร แม่ครัวก็ช่วยกันนะพวกหนูนะ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วครับสำหรับงานจัดการดูแลทำความสะอาดร้านอาหารของเราจัดไป มาดูซิดูซิ ว่าเป็นยังไงร้านใหม่ของเรา ผมจะดูว่าคอร์ดวันนี้ผมเต็มหรือเปล่านะ เขาก็เดินไม่ติดกันเนาะ มันจะไปติดไอ้ตรงนี้แหละตรงทางเดินอ้อมอะ ที่จริงอะผมสามารถขยับไปอีกช่องหนึ่งแล้วก็เพิ่มโต๊ะไปอีกช่องหนึ่งได้ครับหรือไม่ก็ทำโต๊ะตรงนี้อีกอันหนึ่งเนาะเนี่ยตรงเนี้ย ให้มันเป็นอีกแถบหนึ่งอะ ต้องลองดูอะแต่ผมอยากเก็บเงินก่อนครับตอนนี้ แต่ว่าผมปรับเปลี่ยนเมนูไปค่อนข้างเยอะครับ ทำหลายอย่างไงตอนนี้ รอดูซิว่าการเสิร์ฟของผมจะเป็นยังไงเอาเรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ย ครัวน่าจะทันนะไม่น่าจะมีปัญหาครับครัว พนักงานครัวของผมเคที่เนี่ย อ๋อเขาได้ราคาเดี๋ยวสิยังไม่ผ่านงานเลยหนูอะจะราคาขึ้นแล้วเหรอ เอาไป13ก่อนนะ เพิ่งจะทำงานวันเดียวจะเอาราคาสูงแล้ว เงินเดือนหนูอะ รอสักพักนึงก่อนอ๋อคอร์ดมันไปทางนู้นครับนี่ไงเห็นปะ มันมาอัดกันตรงประตู คอร์ด เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรที่มันชอบไอ้นั่นไงอาหารเอเชีย เอ้า เราต้องมีเมนูที่มันหลากหลายครับเหมือนในคนเนี้ยมันชอบอาหารเอเชียเราก็ต้องไปหาอะไรที่มันถูกใจมันอะ เนี่ยถ้า4 ดาวอย่างเงี้ย ก็คือมันชอบที่เรามีไงเราถึงได้4 ดาวครับ แล้วก็ต้องไปปรับแก้อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มราคาสักนิดสักหน่อย หรือไม่ก็เอาวัตถุดิบที่แบบมันไม่ต้องการทิ้งไปอ่ะเราก็จะแก้ได้แล้วครับ ทำซูชิไหมซูชิน่าจะทำง่ายเนาะ ใช้ปลาใช้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ คนรีวิวอาหารมาว่ะวันนี้เอาเรื่อง ผมไม่ค่อยอยากได้ดาวแล้วอ่ะ กับไอ้ค่านั่นน่ะชื่อเสียงอะไม่ค่อยอยากได้แล้วอะ อยากเสิร์ฟให้ทันมากกว่าตอนนี้ มันยังเสิร์ฟไม่ทันเลยครับ ทำไมหนูไม่เดินออกทางนี้อะอุตส่าห์ทำประตูให้ข้างหลัง ก็ออกไปเบรกกันตรงไหน โอเค level up ลอเรน เอาเป็น improve move ใกล้ๆดีกว่าเนาะอันนี้จึ๊บ4ดาว ส่วนมากจะมันจะ4ดาวแล้วครับแล้วก็ very low price เนี่ยผมพยายามปรับไปเรื่อยๆแล้ว stackly เนี่ย ผมพยายามแก้ราคาอยู่เพราะตอนนี้ overall รวมหลักเราทำได้500แล้วครับ พุ่งไปเลย32ชื่อเสียงมีผลกับไอ้นั่นครับ ราคาที่เราบวกค่าอาหารไปไง ต้องพยายามทำให้ได้ชื่อเสียงก่อน ถ้าชื่อเสียงมีแล้วอย่างเงี้ยเราจะบวกอาหารน่ะได้ราคาแบบ 500% เลยนะ ก็คือบวกราคาสูงได้เลยไง แม่ครัวเขาทำงานช้ากันปะ ก็ไม่นะ ก็คือทำงานได้ปกติโอเคราคา low price อีกแล้วครับเซ็กลี่ อ่ะฮะสวย เขาไม่ชอบไก่เหรอ โอเค5ดาวอ่ะยากเราต้องหาเมนูที่แบบว่า perfect สักเมนูหนึ่งอะเนาะ วันนี้มันไม่ rush hour ครับวันนี้บ่ายโมงแล้วอาจจะรอ4 โมงเย็นอีกรอบนึงว่า rush hour ไหม ครัวโคตรใหญ่ <laughs> ครัวยังใหญ่ เดินกันสนุกเลยในครัว ใหญ่กว่าร้านอาหารข้างนอกเนาะข้างนอกเขาติดแน่นกันเลย ดีแหละครับเขาจะได้เดินไม่ชนกันไง เดินได้แบบสบายสบายหน่อย โอเคอาหารรีวิวมาแล้วครับสำหรับนักวิจารณ์อาหาร รอ4ดาว3ดาวไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับเรื่องอาหารนะ เรื่องรีวิวดาวอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว ที่เหลือก็คือต้องทำ5ดาวไงให้ได้นั่นแหละโอเค ลูกค้ามีทั้งหมด5คนต่อคิวอยู่ อันเนี้ยครับผมเก็บคอร์ดได้แล้วเห็นปะคอร์ดเริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับจากตอนแรกแบบเยอะๆเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันต้องไปเจอ rush hour อ่ะ ผมอยากรู้ว่าช่วง rush hour มันเป็นยังไงไง วันนี้ไม่มี rush hour อ่ะก็เลยให้ดูไม่ได้โอเคนักวิจารณ์อาหารได้4ว่ะ ไม่มีไอ้นั่นวัตถุดิบเหลือไม่มีอะไรที่มันชอบเลย ไอ้บักจี้อ่ะราคาต่ำไปเบอร์เกอร์ผมอ่ะราคาต่ำไป ช่างนาย จะได้อัดราคาให้ผมบวกไป400กว่าแล้วนะเนี่ย30โคตรแพงเนาะ30ยูโร อ่ะ29ก่อน มันไม่มีเหมือนของมันที่มันชอบไหม มันก็เลยเหมือนกับให้รีวิวเกรดดาวเราต่ำไม่เป็นไรครับผมไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่แล้วค่าชื่อเสียงตรงนี้นะเพราะตอนนี้เราทำได้เกิน90แล้วครับ overall ผมเก็บวันเดียวผมก็เกิน100แล้ว มันจะหักลบไอ้ช่วงที่มันได้2ดาวเลยแหละมันจะมีปัญหาตรงนั้นไง แต่เรื่องอาหารเรื่องราคาไม่น่าจะเกี่ยงเนาะไม่ต้องเกี่ยงแล้วแหละสบายอยู่ โหอยากให้แบบดู rush hour วันนี้ไม่มี rush hour ครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆผมสามารถเก็บ คอร์ดลูกค้าได้แล้วแบบสบายๆนะ โอเค โอเค4 ดาว up แจม มาบ่าย 3ครับว่าจะเป็นยังไง คอร์ดมันยังเต็มอยู่นะ มีคนรอคอร์ด1คน2คน3คน พนักงานเสิร์ฟน่าจะได้อยู่ครับอาจจะต้องเพิ่มอีกคนหนึ่งไง แต่พนักงานครัวเนี่ยปะทำงานโคตรไวเลย ผมว่าให้หนูลอเรนออกมาช่วยงานข้างนอกดีกว่าเนาะ เอาซักโต๊ะมุมในเนี่ย เขาจะได้ฝึก skill ครับหนูลอเรนอะ โอเค เจ้าของร้านต้องเก่งทุกอย่างครับ เพราะในครัวดูดิยืนนิ่งกันเลย ให้เขามาช่วยข้างนอกมั่งสักคนหนึ่ง โอเคอาหารไม่มีปัญหาละผมแก้ fix อาหารได้แล้วเดี๋ยวรอดู overall วันนี้ ว่าเราได้เงินเยอะแค่ไหน โอเค trophy food profit increase 3ผมทำระดับ3แล้วอันนี้ยังไม่ผ่านเลยเนี่ย5ดาว โคตรเซ็ง อยากได้5ดาวรีวิวอะไม่ได้สักที ติดอยู่ตรงนี้ เป็นไงมั่งลอเรนหนูอะ เขา5ไปแล้วครับการปรุงอาหารในการไอ้นั่นนะหั่นผักนะ แล้วก็การทอดอะ5ไปแล้วผมจะพยายามให้เขาโยกไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยน่ะเขาจะได้ skill เยอะครับ ได้เท่าไหร่วะนะ32อ่ะโอเค กินเมนูไอ้นั่นเฉยๆ สเต็กลี่ สเต็กลี่ก็คืออันเนี้ยที่ผมทำเองอะไรก็คือสเต็กกันแหละครับสเต็กปลาเนี่ย ผมสามารถเพิ่มอีก เราจะต้องเทียบราคาเท่ากับกุ้งมังกรผมให้ได้กุ้งมังกรแม่งเทหนึ่งเกือบ100อ่ะเกือบ100 ยูโรอ่ะโคตรแพง ครับเราว่าออวันนี้กัน เรียบร้อยครับ overall มาแล้วค่า popularity ก็คือเท่าเดิมไม่บวกไม่ลดเพราะว่าไอ้นักรีวิวอาหารมันมาบอมลบ ไอ้ค่านี่ผมไง ลบไปต้อง12ป่ะ ตอนนั้นมันรีวิวไปอ่ะผมก็เลยมีปัญหาตรงนี้ครับไม่ได้100ส่วน overall รวมของ Star เราได้เพิ่มอีก 3% กับค่าเงินของเรา ผมบุหู 2,500 โคตรเยอะ อ๋อผมได้อาหารแค่ 1,500 ครับ ขายของได้ 1,500 ก็คือขึ้นจากเดิมมา500ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายพนักงานอ่ะตกประมาณ 1,000 ก็คือได้กำไร500ครับ อ่ะขึ้นมาได้หลัก500ผมสามารถทำหลัก500ได้แล้วเห็นปะไอ้พวกนี้ที่มันติดลบ 3,000 น่ะมันไม่เกี่ยวครับมันคือค่าที่ผมตกแต่งร้านไปนั่นแหละ 4,000 กว่า ที่เรานั่งปรับครัว เพิ่มโต๊ะเพิ่มเก้าอี้อะไรเงี้ยไอ้ตรงนี้จะไม่เกี่ยวกัน แล้วก็สตาฟใหม่ทำงานได้แบบสบายนี่ไงเคที่ครับ ผมชอบจำสลับกับคริสตี้นะ ไม่ใช่เขาชื่อเคที่ 79 overall stamina นะ แล้วก็ mood 100%ไม่มีลบเลย ถือว่าแจ่มครับ แล้วก็ dish ของเราเป็นไงบ้าง lobster ก็คือเห็นปะอันดับ 1 ขายได้ 280 ผมอาจจะต้องเพิ่มราคา lobster เพิ่มขึ้นไปครับ King Crab เนี่ย กุ้งเนี่ย เมนูกุ้งแม่น้ำของผมเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มอีก สักนิดนึง แล้วก็เมนูที่ผมทำเองก็คือสเต็กลี่เห็นปะ251 ถือว่าราคาสูงอยู่ครับ แจ่มๆ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการปรับปรุงร้านของผม เป็นแนววินเทจแล้ว แต่เงินยังไม่เอาเอื้ออำนวยครับแต่ค่อยมาตกแต่งละเอียดกันตอนที่ผมเก็บเงินได้เยอะๆแล้วสัก10,000อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือผมจะสามารถเก็บเงินไปได้เรื่อยๆแล้วครับทำค่าเงินไปได้เรื่อยๆแล้ว ที่เหลือก็คือต้องเก็บ 5 ดาวให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ขยับขยายร้านไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มชิลแล้วครับ เริ่มหาเงินได้แล้วไง การทำเมนูเพิ่มไปเรื่อยๆนี่แหละครับ ก็คือเกมนี้นะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันมีอะไรน่าสนใจ อาจจะไปทำไอ้นี่เลยครับ รอ 5 ดาวเลยไง เพราะตอนนี้มันจะซ้ำๆแล้ว ผมต้องทำแบบเดิมแล้วไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวจะมาอีกทีครับสำหรับเกมนี้ Recipe for Disaster เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝาก Subscribe Like หรือ Comment วิดีโอนี้เพื่อให้กำลังใจผมกับช่องน้อยๆนี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วมาเจอกันต่อกับ part เกมหน้า เดี๋ยวดูก่อนครับ ว่าเกมนี้มันมีอะไรน่าสนใจเพิ่มไหมนี่ไง อาจจะกลับไปเล่นอีกรอบหนึ่ง วันนี้ร้านใหญ่แล้ว ไปแล้วครับผม อาจจะมาเก็บ 5 ดาวให้ดูแหละครับ น่าจะแจ่มเนาะ น่าจะมันโคตรเลย เก็บ 5 ดาวอะ